ดราก้อนบอลต้องรวบรวมลูกแก้วให้ได้กี่ลูกเพื่อขอพร
โอ้ยอันนี้ไม่รู้จริงๆเอา7อะ
โหต้องเดาเลย เอา7เพราะ
มั่ว
มั่วถูกต้อง แต่จะชนะหรือไม่อยู่ที่ข้อนี้ข้อต่อไป
พี่หนูตอบถูกเหรอเมื่อกี้
ปิดประตูแพ้จะชนะหรือไม่อยู่ที่ข้อนี้ฟังดีๆเพื่อเป็นแชมป์ The Lord of the Rings เคยได้ดูไหม
ไม่เคยเลย
ไม่ดูอีกแล้วต้องมั่วอีกทีหนึ่งแล้วเพื่อเป็นแชมป์ ในเรื่อง The Lord of the Rings ต้องรวบรวมแหวนให้ได้กี่วงเพื่อขอพร ถ้ามั่วโดนอีกทีก็มหัศจรรย์แล้วล่ะ
มั่วว่าไม่ต้องรวบรวมเลยอ่ะมันมีแหวนอยู่ว่าอันเดียวอ่ะ
เพราะ ไม่เกี่ยวอะไรเลยเพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้ขอพรอ่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรเลย
อ๋อ
ถูกต้อง